วันนี้ในอดีตบนอวกาศนะครับ 26 เม.ย.ปี 1962 วันนี้เป็นวันแรกที่สหราชอาณาจักรปล่อยดาวเทียมดวงแรก ชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้ 3 ช่องครับ ช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับ มีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวัน วันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีต และวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับ ก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆ มีพี่หลามกับพี่เอ แล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับ มาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆ ให้คุณได้ติดตามกัน แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลย เรื่องเล่าอวกาศ เนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้ แล้วได้ดูทุกวันด้วย ติดตามทั้ง 3 ช่องเลยนะครับ อังกฤษหรือสหราชอาณาจักรนะครับ เกือบจะได้เป็นประเทศที่ 3 ของโลกนะครับ ที่มีดาวเทียมของตัวเองในวงโคจร คือจริงๆเขาปล่อยขึ้นไปแล้วแหละ ดาวเทียมของเขามีชื่อว่า Ariel 1 นะครับ ก็คือตามหลังจากสหภาพโซเวียตสหรัฐอเมริกา แล้วก็เป็นอังกฤษแหมสมกับเป็นประเทศมหาอำนาจนะครับ แต่ว่า มันเป็นโปรเจกต์ที่ประเดี่ยวประดาวมากๆนะครับ จนแทบที่จะไม่ถูกบันทึกไว้เลยว่าเป็นดาวเทียมที่ถูกขึ้นไป เพราะว่ามันมี โอกาสอยู่ได้เพียงแค่ 10 สัปดาห์แค่นั้นเองนะครับ สั้นมากๆนะครับ แล้วก็เป็นดาวเทียมที่เป็นการ ทำโปรเจกต์แบบ ทดลองนะฮะ คือเหมือนกับใช้คำว่า เราทำการวิจัยแล้วคุณช่วยปล่อยให้หน่อยนะครับ ซึ่งการปล่อยดาวเทียมครั้งนี้เนี่ย ใช้ NASA เป็นคนช่วยปล่อยให้นะครับ ก็คือไปปล่อยกันที่ Goddard Space Flight Center ในแมริแลนด์นะฮะถูกยิงขึ้นด้วยจรวด Thor-Delta จากแหลมคานาเวอรัลที่ฟลอริดานะครับ ดาวเทียม Ariel 1 เป็นผลงานการวิจัยล้วนๆนะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดมาจากหน่วยงาน Science and Engineering Research Council ของอังกฤษ ซึ่งเป็นคนจัดเตรียมเครื่องมือทดลองทั้งหมดบนดาวเทียมนี้นะฮะ มีทั้งหมด 6 การทดลองบนดาวเทียมดวงนี้ครับ 5 การทดลองเป็นการเน้นการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างรังสีดวงอาทิตย์กับชั้นไอโอโนสเฟียร์ของโลก ชั้นบรรยากาศนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งการทดลองคือการใช้วัดรังสีคอสมิกนะครับ เพียงแค่ 10 สัปดาห์เท่านั้นครับที่ Ariel 1 ถูกปล่อยออกไปนะครับ เอาลืมวางไอ้นี่ แม่ นะฮะ เล่าข่าวอวกาศมาตั้งหลายอัน ลืมวางครับนะฮะไม่ต้องตัดนะฮะเอาออกทั้งอย่างนี้เลยนะฮะลืมไปลืม prop ขออภัย <laughs> อันนี้ไม่ใช่ดาวเทียมอังกฤษนะอันนี้ของ NASA <laughs> นะแต่แค่ 10 สัปดาห์เท่านั้นเองครับ Ariel 1 นะครับถูกปล่อยออกไปก็เกิดเหตุที่ไม่คาดคิดครับเพราะว่าช่วงนั้นสหรัฐอเมริกาทำการทดลองระเบิดนิวเคลียร์ในชั้นบรรยากาศครับเรียกว่า High Altitude Nuclear Test นะครับการปล่อยระเบิดนิวเคลียร์ในชั้นบรรยากาศนั้นนะรัศมีการทำลายรุนแรงมากครับ ไอ้คลื่นรังสีของนิวเคลียร์เนี่ยนะฮะไปทำลายแผงโซลาร์เซลล์ของดาวเทียม Ariel 1 อย่างรุนแรงทำให้มัน dead small ไปเลยนะครับไม่สามารถส่งข้อมูลใดๆกลับลงมาได้อีก แต่ถึงแม้ว่าจะจบแบบเศร้าๆอย่างสั้นๆ แต่ภารกิจนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของ อวกาศนะครับในประเทศอังกฤษก็ถือว่าเป็นงานวิจัยจากห้องแลบในลอนดอนนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ขึ้นไปด้วยจรวดของตัวเองทุกวันนี้ยังไม่ทราบเลยนะว่าผมไม่แน่ใจ อังกฤษมีจรวดไปอวกาศของตัวเองไหมอ่ะไม่แน่ใจเลยนะน่าจะไม่มีน่าจะใช้ของยุโรปนะครับโอ้ นี่คือดาวเทียมดวงแรกของอังกฤษครับ เรื่องเล่าอวกาศ